สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจแต่ก็แอบน่าเป็นห่วงมาคุยให้ฟังค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยได้ยินชื่อยาอัลปราโซแลมกันมาบ้างใช่ไหมคะ เอ๊ะแต่ทำไมบางคนถึงเรียกว่า ยาเสียสาว แล้วทำไมยานี้ถึงต้องมีใบสั่งจากคุณหมอเท่านั้นนะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับยาอัลปราโซแลมกันก่อนค่ะ ยานี้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเบนโซไดแอซิปีน ซึ่งคุณหมอจะใช้ในการรักษาอาการวิตกกังวลต่างๆ อาการตื่นตระหนก หรือบางทีก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับด้วยค่ะ โดยยาจะออกฤทธิ์กับสารเคมีในสมองของเราทำให้รู้สึกสงบ ผ่อนคลาย ลดความกังวลลงค่ะ ฟังดูเหมือนจะเป็นยาที่ดีใช่ไหมคะ แต่มันมีแต่ที่สำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือเจ้ายาอัลปราโซแลมเนี่ย มันมีความเสี่ยงหลายอย่างเลยค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมต้องจ่ายโดยแพทย์เท่านั้น และทำไมถึงมีชื่อที่ไม่น่ารักเท่าไหร่ว่า ยาเสียสาวค่ะ เหตุผลที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือความเสี่ยงในการนำไปใช้ในทางที่ผิดค่ะ น่าเศร้าที่มียาบางส่วนถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์ที่ไม่ดี โดยเฉพาะการนำไปใช้เพื่อมอมเหยื่อทำให้เหยื่อขาดสติ ควบคุมตัวเองไม่ได้ และตกเป็นเหยื่อของการก่ออาชญากรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ หรือการถูกทรัพย์สินทำให้ยาตัวนี้ถูกเรียกว่า ยาเสียสาว ซึ่งเป็นชื่อที่น่าหดหู่ใจมากๆค่ะ เหตุผลที่ 2 ก็คือ ยาอัลปราโซแลมเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทที่ 2 ตามกฎหมายค่ะ นั่นหมายความว่า ยานี้ต้องมีการควบคุมอย่างเข้มงวด การผลิต การขาย การมีไว้ในครอบครอง ต้องได้รับอนุญาต และต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นค่ะ การซื้อยาเองโดยไม่มีใบสั่งแพทย์ ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะคะ เหตุผลที่สำคัญมากๆก็คือ ความเสี่ยงต่อการติดยาและอาการถอนยาที่รุนแรงค่ะ การใช้ยาอัลปราโซแลมติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือใช้ในปริมาณที่ไม่ถูกต้อง อาจทำให้ร่างกายของเราติดยาได้ พอถึงเวลาที่หยุดยาก็อาจจะเกิดอาการถอนยาที่ไม่พึงประสงค์ เช่น กระวนกระวาย นอนไม่หลับ วิตกกังวลมากขึ้น หรือในบางรายอาจมีอาการที่รุนแรงกว่านั้น ซึ่งการดูแลโดยแพทย์จะช่วยให้การใช้ยาเป็นไปอย่างปลอดภัย และมีการค่อยๆ ลดปริมาณยาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะ และเหตุผลที่ 4 ก็คือ ผลข้างเคียงและอันตรายจากยาค่ะ นอกจากความเสี่ยงในการติดยาแล้ว อัลปราโซแลมยังมีผลข้างเคียงอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น งุนงง มึนงง เวียนศีรษะ ความจำสั้นลง หรืออาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย จากที่ยาทำให้เราขาดสติ หากใช้ยาไม่ถูกต้อง หรือใช้ร่วมกับยาอื่น ๆ หรือแอลกอฮอล์ก็อาจจะเกิดอันตรายที่ร้ายแรงถึงชีวิตได้เลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่าทำไมยาอัลปราโซแลมถึงต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเท่านั้น การซื้อยามาใช้เองโดยเด็ดขาดเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ ไม่เพียงแต่เสี่ยงต่อสุขภาพของเราเอง แต่ยังอาจนำไปสู่ปัญหาทางสังคมที่น่าเศร้าอีกด้วยค่ะ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องความวิตกกังวล หรือการนอนหลับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปรึกษาคุณหมอ หรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจิตนะคะ คุณหมอจะวินิจฉัยอาการและให้การรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลอย่างปลอดภัยค่ะ อย่าเสี่ยงซื้อยามาทานเองเด็ดขาดเลยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากใจค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับยาอัลปราโซแลมมากขึ้นนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย